อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวราศีกุมนะครับ ขออภัยด้วยนะจ๊ะที่ให้รอนานมาก โอเคครับ ราศีกุม ราศีกุมคือผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าจะต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนเกิดตอนไหนที่เป็นเดือนกุมภาพันธ์ ยึดตามนี้นะครับ ยึดตามคลิปนี้นะครับ เกิดเดือนไหน ก็ดูคลิปเดือนนั้น เกิดราศีไหน ก็ดูคลิปราศีนั้นแล้วกันนะครับ แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ความสะดวกของท่าน เพราะว่าผมไม่อิงลัคนานะครับ ผมอิงแค่ว่าคุณเกิดเดือนไทย เกิดเดือนไหน ดูคลิปราศีเดือนนั้นไปนะครับ โอเคครับ ราศีกุมผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ การงาน การเงิน และความรัก เรามาฟังกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนว่าขอให้คนที่ฟังเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณอย่างสูงนะครับ อย่าเชื่อนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใครเชื่อหมอดูและงมงายกับคำทำนายของหมอดูนะครับ แม้ว่าผมจะมีอาชีพเป็นหมอดูก็ตามแต่นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำอาชีพหมอดูเป็นอาชีพหลักหรอก ผมมีอาชีพอื่น ผมต้องทำอย่างอื่นด้วย ผมมีอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยนะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ <laughs> คนที่เกิดเดือนกุมภาการงานก่อน เอาการงานเฉพาะผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้านายตัวเองนะครับ เป็นลูกจ้าง เป็นข้าราชการ หรือเป็นลูกน้องเขานะครับ งานของคุณเดือนนี้ คุณรู้ รู้สึกไหมว่ามันนิ่ง มันนิ่งมาพักหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่รู้สึกตัวว่างานมัน เอ๊ะ มันจะเดินหน้าก็ไม่ไป จะถอยหลังก็ไม่ใช่ รู้สึกว่ามันนิ่งไหมช่วงเนี้ย เลือดเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เข้าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันนิ่งไหม มันมีความคืบหน้า มีความก้าวหน้าอะไรบ้างไหม เพราะไพ่มันบอกว่ามันนิ่งนะครับ มันนิ่ง จนบางทีคุณอาจจะเบื่อนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อง่ายด้วยนะ คุณไม่ชอบชาวราศีกุมเนี่ย ไม่ชอบการที่จะต้องนั่งอยู่เฉยๆกับโต๊ะ นั่งอยู่เฉยๆกับงานเก่าๆจำเจ หรือทำงานจำเจจำเจเดิมๆไปทุกวันตลอดอะ คุณทำไม่ได้นะครับ แต่บางคนก็เลือกไม่ได้นะ เลือก เนื่องจากต้องปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำนะครับ เลยไม่สามารถที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้นะ มันคือดาบสังคม แม้ว่าเราจะมีงานประจำมีอาชีพประจำอยู่ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตลอดเวลา อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น อยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นอิสระภาพ มีความสุขแบบอิสระ ไม่อยากจะอยู่ภายใต้อานัตหรือกฎเกณฑ์ ไม่อยากจะ คือจริงๆแล้วราศีกุมน่ะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ไม่เหมาะอย่างมากที่จะทำงานราชการหรืองานนั่งโต๊ะ หรืองานที่จำเจตลอดไปอะไรเงี้ย คือเขาไม่เหมาะ เป็นราศีที่ไม่เหมาะ เพราะว่าเขาเป็นราศีที่ชอบเดินไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า หาอะไรแปลกๆใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าข้างหน้านั้นจะมีขวากหนาม หรือจะมีอะไรที่มันท้าทายตื่นเต้นที่มันแบบไม่แน่นอนรออยู่ แต่เขาพร้อมที่จะ หาประสบการณ์ให้ตัวเอง เพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าต่อไป เขาชอบอะไรที่เป็นแบบนี้ เขาไม่ชอบอะไรที่มันจำเจนะครับ ยิ่งงานราชการด้วยมันยิ่งจำเจไปใหญ่นะครับ แต่ในเมื่อเรามาอยู่จุดนี้เราเลือกไม่ได้นะครับ ชีวิตคนถ้ามันเลือกได้ เลือกสิ่งที่ชอบได้เสมอไป โลกนี้มันก็คงจะเป็นโลกที่สวยงามน่าดูเนาะ เพราะว่าใครก็เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่เองสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีคนงานก่อสร้าง เพราะฉะนั้นก็คงไม่มี พนักงานเซเว่นนะครับ คือเราก็คงโลกนี้ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อเหมือนกัน <laughs> เนาะ มันมันต้องมีคนหลากหลายฐานะ หลากหลายสถานะที่ต้องมาทำงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเดือนนี้ดูแล้วว่าชาวราศีกุมจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะ เบื่อหน่ายกับความจำเจที่เกิดขึ้นในการงาน และก็งานมันค่อนข้างนิ่ง นิ่ง แม้ว่าบางทีมันอาจจะมีอะไรที่ดีเข้ามาบ้าง หรือมีอะไรที่ทำให้แบบเออรู้สึกมีแรงทำงานไปได้ต่อไปได้อีกระยะหนึ่งมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆเข้ามาหรือเปล่า หรือว่า ขออภัยครับ หรือว่าอาจจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับการงานอยู่บ้างนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งดีที่หมายถึงว่ามันจะต้องโอ้โหแบบทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จหรือพึงพอใจอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแม้จะมีสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา แม้จะมีสิ่งเหล่านั้นเข้ามา แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจอยู่ดี คุณยังไม่พอใจกับมัน หรือว่าได้ได้มันน้อยเกินไป ได้สิ่งที่ต้องการมาน้อยเกินไป หรือสิ่งที่เราต้องสิ่งที่คุณต้องการมันไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องดีกว่านี้ มันต้องมากกว่านี้นะครับ ฟังแล้วเหมือนกับว่าคุณเป็นคนไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ มันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่คุณไม่พอใจในสิ่งที่เป็น แต่คือว่าบางทีคุณหวัง หวังอะไรก็ตามแต่สูงเกินไปนะครับ หวังอะไรก็ตามแต่ที่มันเยอะเกินไป ผมไม่ได้ว่าคุณเยอะนะ แต่ผมรู้ว่าคุณเป็นคนที่หวังในสิ่งที่คุณ คือคนเราอะถ้าอยู่อย่างไร้ค่าก็คือคนไม่มีหวังไม่มีฝันนะครับ การฝันการหวังอะไรอะคือมันมันดีสำหรับเราอยู่แล้ว มันดีมันเป็นแรงกระตุ้นให้เราเดินหน้าไปสู่เป้าหมายไง แต่บางทีเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยมันยังโอกาสบางอย่างมันยังไม่เอื้ออำนวยสำหรับคุณมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการงานของคุณนะมันยังจำเจอยู่ มันยังต้องทำอย่างเดิมๆอยู่ มันต้องหน่วยนาดไปอย่างนี้อยู่นะครับสำหรับยิ่งยิ่งยิ่งทำงานข้าราชการด้วยมันก็ยิ่งแบบ อืมเนาะ <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมนะครับ ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีกุมที่คิดจะเปลี่ยนงาน ที่คิดจะหางานใหม่นะครับ ทำงานเก่าไปก่อน ทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับ เบื่อนะมันเบื่อทุกคนรู้ รู้ว่าทุกคนนะมันมีความเบื่อหน่ายอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ทำงานต้องทำตลอด ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำ ทำงานที่บางทีตัวเองไม่ชอบ ตัวเองเบื่อ ตัวเองอิ่มตัว ตัวเองเหนื่อย แต่ทำไงได้ล่ะเนาะ มันต้องกินน่ะ ทุกคนมันต้องกินต้องใช้ ไม่ไปทำแล้วก็ไม่มีเงิน ไม่ไปทำแล้วก็ถือว่าเป็นคนขาดงานนะครับ มัน นี่ไงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้บอกอ่ะมันเบื่อไง พอเรารู้ว่าเราต้องทำอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเราก็ต้องไปแล้วก็แล้วเบื่อหนึ่งแล้ว เบื่อสองคือเรารู้ว่าเราไม่มีทางเลือกเราต้องทำต่อไปนี่คือเบื่อสองนะ และในเดือนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าอะไรอีกกลายเป็นเบื่อสามไปเลย triple เบื่อ <laughs> เบื่อแล้วมันแบบเบื่อเบื่อเอื่อยเฉยๆนะแม้ว่ามันจะถ้าว่าถ้าเมื่อถ้าใครโชคดีในเดือนนี้ก็คืออาจจะมีข่าวดีหรือมีเรื่องอะไรดีๆเกี่ยวกับการงานหรือมีอะไรที่แบบทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสในด้านการงานบ้างแต่ว่ารวมๆแล้วมันก็ค่อนข้างจำเจน่าเบื่อนะครับ ส่วนผู้ที่ทำการค้า ธุรกิจส่วนตัว หรืองานที่เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับหรือทำกับครอบครัวหรือว่า เราเป็นเจ้าของกิจการเองหรือค้าขายส่วนตัวไม่ได้เป็นลูกน้องใคร มันไปได้เรื่อยๆมากมันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกมันเบื่อ มันอาจจะจำเจแต่คุณโชคดีกว่าคนอื่นๆโชคดีกว่าคนที่ทำงานข้าราชการหรือลูกน้องเขาหรือพวกลูกจ้างหรือพวกผู้ใช้แรงงานหรือคนงานโรงงาน คุณโชคดีกว่าเขาแล้วล่ะอย่างน้อยคุณก็มีกิจการส่วนตัวมีกิจการกับครอบครัวและมีกิจการ ที่เราดูแลเองนะครับคือถ้าเราเบื่อเราก็หยุดได้อะถ้าเราเบื่อเราก็หยุดได้เราหยุดทำหยุดพักไปเที่ยวอยากจะไปเที่ยวตอนไหนก็ไม่ต้องลาใครก็ไม่ต้องทำเรื่องทำราวอะไรอยากหยุดกับปิดร้านก็ปิดอยากจะหยุดขายก็หยุดสักพักนึงก่อนถ้ามันเบื่อมากๆนะเออ คุณก็ไปไหนก็ได้อันนี้คุณโชคดีกว่าคนอื่นก็ตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเดือนนี้มัน ถึงแม้ว่าถ้ากลับมาค้าขาย นะท่านได้หยุดพักผ่อนได้อะไรปุ๊บกลับมาค้าขายทำการกิจการค้าของตัวเองต่อไปในเดือนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรที่แบบวูบวาบหรือหวือหวา จนทำให้คุณรู้สึกว่าอืมอืม เดี๋ยวนี้มันปลื้มเว้ยเดี๋ยวนี้มันอะไรเว้ยมันเฉยเฉยมากเดี๋ยวนี้มันเฉยเฉยแล้วก็เรียบแต่มันไม่ได้หมายถึงว่า มันแย่ไงเออไพ่มันไม่ได้หมายถึงว่าแย่แต่ไพ่มันหมายถึงมันเบื่อมันเรียบเฉยมันนิ่ง นะครับ โอเคครับส่วน การเงิน การเงินนี่ กลับกลายเป็นเรื่องตรงกันข้ามนะเพราะว่า มันมีไพ่ที่ บ่งบอกว่าคุณอาจจะโชคดี โชคดีอะไรคือโชคดีเกี่ยวกับการค้าโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองถ้าไม่ไปกู้ใครหรือไม่ทำเรื่องกู้ไว้หรือขายอะไรอยู่ เดือนนี้มีโอกาสขายออกเดือนนี้มีโอกาสขายออกหรือว่าถ้าสมมุติว่าประกาศขายอะไรไว้ไม่มีใครสนใจทันทีเดือนนี้มีคนมาสนใจแล้วแต่ไม่รู้นะว่าเขาแค่สนใจอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วก็หายไปหรือเปล่านะแต่ว่าเดือนนี้คิดว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับการค้าของคุณแน่นะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับการค้าการเงิน มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาจาก การค้าของคุณแล้วก็ สินค้าของคุณหรือ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับ ซื้อมาขายไปธุรกิจการค้าหรืออสังหาริมทรัพย์หรือ บ้านที่อยู่อาศัยรถ นะครับ อย่างน้อยถ้าเขาไม่มาซื้อเขาก็ต้องมาดูอะถ้าสมมุติว่าบ้านใครเนี่ย ประกาศขายไว้ที่ทางให้ประกาศขายไว้ไม่มีใครมาดูสักทีเดือนนี้ผมคิดว่าต้องมีใครมาดู แต่จะซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่อย่างน้อยก็ทำให้คุณใจชื้นแหละนะคือว่ามันจะมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแล้วก็ความคล่องตัวของการเงินเดือนนี้ก็จะโอเคนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องร้ายๆไงคือไพ่การเงินนะมันผมดูแล้วมันไม่ใช่ไพ่มันไม่ใช่เรื่องร้ายนะครับแต่เขาก็ก็ อย่างที่บอกการงานสัมพันธ์กับการเงินการงานสัมพันธ์สัมพันธ์กับการเงินเสมอยกเว้นแต่ว่า ถ้าคุณมีหัวการค้าถ้าคุณทำอาชีพส่วนตัวหรือถ้าคุณขายของขายอะไรอยู่ประกาศขายอะไรไว้เดือนนี้ มันมี เค้าลางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามานะครับจากไพ่นะครับเพราะไพ่เพราะว่าผมอ่านไปตามหน้าไพ่นะครับเพราะว่าไพ่มันบอกยังไงผมก็อ่านไปตามนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ถึงได้บอกไงว่าให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณอย่าเชื่ออย่างมงายนะครับฟังไปแบบขำๆสนุกสนุกนะครับแต่ถ้าใครฟังใครฟังแล้วเครียดนะครับ อย่างคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะใครฟังแล้วเครียด ไม่พอใจไม่สบายใจเชิญครับเชิญเชิญเชิญไปดูคลิปอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ถ้าฟังแล้วเครียดฟังแล้วโอ้ยอะไรวะนู่นนี้งั้น ไปฟังอาจารย์ท่านอื่นนะครับนะครับเพราะว่าผมดูแบบอย่างนี้ของผมแหละนะครับเพราะว่าผมดูอยู่ในบ้านด้วย ผมก็ไม่ได้ไป นั่งดูที่หน้าบ้านคุณนะครับไม่ได้ไปขวางรถทางเข้าออกของรถบ้านคุณนะเพราะว่าคุณไม่พอใจก็ ดูอาจารย์ท่านอื่นง่ายดีนะครับโอเคครับ เรื่องเงินมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนเรื่องความรัก ความรัก เดี๋ยวเราต้องพูดกันหน่อยว่ากรณีของคนที่ เอากรณีจาก เบาๆก่อนคนที่แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มัน มันมีทั้งสุขและก็ทุกข์ มีทั้งสุขและก็ทุกข์ เอาทุกข์ก่อนเอาเรื่องร้ายๆก่อนทุกข์คือบางทีคุณต้องระวังว่าการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างในครอบครัวการเข้าใจผิดการทะเลาะกันแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไม่น่าทะเลาะ ก็อาจจะทะเลาะกันได้อย่างที่ผมบอกอะคุณจำได้ไหมว่าคลิปเก่าๆของผมอะคลิปที่บอกถึงนิสัยของคนราศีกุมอะ คลิปว่าช่วงต้นปีทำนายทำนายทำนายดวงรายปีอะเออชาวราศีกุมก็คือเป็นราศีหนึ่งที่ ประหลาดกับพวกคือว่าคนที่เกิดเดือนกุมภาเนี่ยคือถ้ามีแฟนน่ะ มีแฟนสักคนน่ะ ไม่ว่าคุณจะวันเดือนปีเกิดสมพงษ์กันหรืออะไรขนาดไหนนะครับแต่ชีวิตคุณนะถ้าได้อยู่กับแฟนสักคนหนึ่งอะมีหรือมีแฟน สักคนหนึ่ง นักมักจะต้องขัดแย้งไม่รู้เป็นเพราะอะไรมักจะต้องมีความเห็นที่มันไม่ค่อยตรงไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าหลืบเข้ารอยอ่ะภาษาบ้านผมคือไม่ค่อยเข้าหลืบเข้ารอยนะครับเอออีกคนนึงจะทำอีกอย่างอีกคนนึงจะทำอีกอย่างมันจะต้องมีความเห็นที่ขัดแย้งกันเสมอนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชาวราศีกุมนะครับมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะอืมคือเดือนนี้มันอาจจะเกิดการทะเลาะการขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องราวบางอย่างนะครับผมไม่รู้ว่าภาวะแวดล้อมที่จะทำให้คุณทะเลาะกันคืออะไรแต่คุณต้องทะเลาะกันแน่เดือนนี้ ระวังนะครับแต่มันไม่ได้ถึงกับทะเลาะรุนแรงเลิกลานะเพราะว่ามันไม่มันไม่มีไพ่ที่เกี่ยวกับการเลิกลานะครับแต่ว่ามันมีเป็นเป็นการทะเลาะเป็นความไม่เข้าใจกันบางอย่าง ลองปรับความเข้าใจกันดูลองค่อยๆคุยกันนะสำหรับชาวราศีกุมที่มีครอบครัวแล้วนะครับอย่าให้ลูกเห็นตอนทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะครับ ทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกันที่อื่นนะ คือผมคิดว่าการทะเลาะกันเนี้ยมันอาจจะ ไม่ถึงกับเลิกลานะครับแต่มันก็ไม่ดีถ้าเราจะทะเลาะกันนะมันเราเป็นครอบครัวแล้วไงอย่างที่ผมบอกไงกรณีนี้คือกรณีของครอบครัว อย่านะ หาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มัน ถ้าไม่เข้าใจกันหันหลังถ้าสมมติว่าไม่อยากจะคุยกันไม่อยากจะอะไรกันตอนนี้ก็ ต่างคนต่างทำอะไรไปก่อนทำครัวบ้าง อีกคนผัวดูทีวีเมียไปทำครัวอะไรก็ตามแต่อย่าเพิ่งพูดกันเลยงั้นนะถ้าสมมติว่ามันมันตังหงิดตังหงิดกันอยู่ก็อย่าเพิ่งพูดกันนะครับเงียบๆกันไปก่อนนะ ส่วน คนที่ เป็นแฟนกันอยู่แล้วคบหากันเป็นแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับแต่สถานะเราชัดเจนแล้วว่า เราเป็นแฟนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันว่าขอเตือนว่า ความไม่เข้าใจ การ ความเห็นที่ไม่ตรงกันหรือ ปัญหาอะไรบางอย่างที่เป็นคลื่นใต้น้ำนะครับมันกำลังจะก่อตัวเป็นคลื่นสึนามิ ระวังนะครับระวังให้ดีระวังคลื่นสึนามิคุณเห็นไหมตายกันกี่ศพนะฮะเพราะว่าถ้าคุณ พื้นฐานของคุณแล้วโดยรวมแล้วชาวราศีกุมอ่ะมักจะไม่ค่อย ความเห็นไม่ค่อยจะตรงกันกับคนรักอยู่แล้วนะครับ และเดือนนี้อีกเดือนนี้มัน ดูจากไพ่แล้วมันระวังนะครับจะมีความเห็นบางอย่างที่แตกแยกนะครับ กรณีกรณีของคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยโดยที่ไม่แต่งงานเนี่ยน่ากลัวกว่ากรณีของคนที่มีครอบครัวแล้วซะอีกนะครับเพราะคนมีครอบครัวแล้วอย่างน้อยก็มีพันธะมีอะไรที่ต้องทำให้เขาต้องคิดว่าทะเลาะกันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเออทะเลาะกันแล้วก็เออค่อยๆมาปรับความเข้าใจกันนะเพราะเราเป็นครอบครัวเรามีห่วงเรามีพันธะกันเออ แต่ไอ้กรณีที่แบบคบกันโดยเป็นแฟนเนี่ยและยังไม่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยยังไม่เป็นครอบครัวเนี่ย มันคิดได้หลายแง่คนมันคิดได้หลายทางคือแบบพอหยุดเลิก จบปัญหาทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างพออะไรเงี้ยมันคิดได้หลายอย่างนะครับ และยิ่งใช้อารมณ์เข้าหากันมันก็ยิ่งพังนะจ๊ะ อย่าพยายามใช้อารมณ์เดือนนี้มันไม่เหมาะสมสำหรับคุณทั้งสองประเภท ทั้งประเภทที่แต่งงานแล้ว และประเภทที่คบกันเป็นแฟนนะครับ อืมผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันอาจจะทำให้คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ถึงได้บอกว่าจงใช้วิจารณญาณนะครับ จงใช้วิจารณญาณ อย่าเชื่อผม ถ้าครอบครัวคุณดีอยู่แล้ว คุณไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน คุณฟังคลิปนี้แล้วคุณขำไปเลย คุณขำไปเลยว่ามันไม่แม่น มันโอ้โหทำนายมั่วซั่ว โอ้โหผมยินดีเลย ถ้าว่าต่อว่าผมเรื่องงานเนี่ย อ่ะ อ่ะ นี่นะ ถ้าคุณด่าผมเนี่ย ต่อว่าผมเรื่องงาน ผมนะหมายถึงตัวผมเนี่ย ถ้าคุณด่าผมนะว่าผมไม่แม่น ผมทำนายห่วยแตก มั่วซั่ว หวานแห คุณด่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องงานของผม มันเป็นเรื่องงานที่ผมทำอยู่ เออ ผม ผมเป็นคนน้ำ ไม่ใช่น้ำครึ่งแก้วแหละ ผมเป็นคนน้ำเนี่ย เหลือหน่อยเนี่ย ใกล้จะหมดจากแก้วแล้ว ผมต้องการเติม ผมต้องการเติมเสมอ ชีวิตของผมต้องการเติม ทั้งคำติ คำชม คำด่าอะไร ผมต้องการเติมเสมอนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่คุณด่าผมในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการงาน นะครับ เนี่ย อย่าง อย่างเรื่อง เรื่องคำทำนายเนี่ย เออ อย่างเรื่องคำทำนายเนี่ย ถ้าคุณมาพูดเรื่องอื่นเงี้ย ถ้าคุณมาด่าผมว่า เออ ผมทำนายไม่แม่น ผมอะไรเงี้ย ผมจะได้เด้อฟังไว้ปรับตัว ผมยินดีน้อมรับเงี้ย ผมยินดีเลยอะ แต่ถ้าคุณมาด่าผมในเรื่องที่ มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานของผมเนี่ย อย่างเรื่อง บุคลิกผมหรือคำพูดของผมอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้คุณ add ไลน์มาหาผมนะครับ ผมแนะนำให้คุณ add ไลน์มาเลยนะ add ไลน์มาด่าผมเลย ตัวต่อตัวเลย เดี๋ยวผมจะ ผมจะด่าคุณด้วย อ่า ผมพูดตรงๆแล้วผมด่าคุณด้วยนะครับ เพราะมันไม่เกี่ยวกับการงาน เป็นพื้นที่ส่วนตัว บอกแล้วไม่พอใจไปที่อื่น ไม่พอใจไปดูอาจารย์คนอื่นนะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์ด้วยแหละ เออ อย่าง อย่างที่เขามาดูกับดวงผมเขาเรียกผมอาจารย์อาจารย์ ผมอายุไม่ถึงขั้นจะเป็นอาจารย์หรอกนะครับ ผมเป็นเด็กน้อยมากสำหรับวงการนี้นะครับ และผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่วงการนี้ต่อไปได้นานหรือเปล่า ผมไม่เรียก ไม่เรียกว่าวงการหรอกนะ เพราะว่าเรียก ผมเรียกว่าคนที่แวะมา แวะมาโปรโมตตัวเองบน YouTube มากกว่านะครับ อืม ผมคงทำอย่างนี้ไปไม่นาน ผมคงทำอย่างนี้ไม่ตลอดชีวิตหรอกนะครับ ผมก็สนุกสนุกของผมไปนะครับ อยากให้คนมาดูดวงดูขำๆสนุกสนานเพลินๆไปนะครับ ผมไม่อยากกระแดะ ไม่อยากจะต้องแบบพูดจาเรียบร้อยอะไร เพราะผมอยู่บ้านนะครับ ผมก็พูดภาษาบ้านๆนะ ภาษา ภาษาบ้านเราที่เราพูดกันอย่างนี้แหละนะครับ อืม คนภาคกลางก็พูดอย่างนี้นะครับ คือ ดูดวงต้องไม่ตอแหล แล้วก็ พูดอะไรก็ต้อง ตรงไปตรงมาให้เขาสื่อสารกันได้ชัดเจนนะครับ เราไม่ต้องมาอ้อมค้อมนะครับ อืม อย่างที่บอก ดวงจะดีจะร้าย ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ฟังสนุกสนานไปนะ โอเคครับ อย่างที่บอกสองกรณีแรกบอกไปแล้ว โอ้โห พูด พูดเรื่องตัวเองซะไปอีกแล้ว กูลืมตัว โอเคครับ กรณีที่ โสด นะครับโสดเป็นยังไงโสดแต่มีคนคุยเป็นยังไงอ่า โสดแต่มีคนคุยอยู่ ไพ่บอกมาชัดเจนเลย โสดแต่มีคนคุยคือ ตอนนี้คุณนะกำลังเกิดความ ลังเลในตัวคนรัก รักต้องใช้รอเรือให้ชัดเจน ลังเลในตัวคนรักนะครับ บางกรณีอาจจะคิดว่า เดินต่อหรือถอยหลังดีนะจะเดินต่อหรือจะถอยหลังถึงจะดีนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ จะรอคนรักเก่าหรือไม่ หรือจะเริ่มต้นกับคนใหม่ดี คนใหม่ก็ยังไม่แน่ใจในสถานภาพว่าเขาจะจริงจังกับเราแค่ไหนคนที่คุยอยู่ด้วยทุกวันเนี่ยคนที่ยังคุยยังพูดจาทักทายทุกวันรักนะสบายดีไหมกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนู้นอย่างนั้นเจอกันก็เคยเจอนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดคบเป็นแฟนแบบเปิดตัวเลยว่าเนี่ยแฟนฉันแต่แต่อาจจะมีคนรู้แล้วแหละว่าเราคุยกันอะไรกันเนี่ยเพราะเราจีบกันเราอะไรกันน่ะ ตอนนี้เริ่มลังเลละตอนนี้มันช่วงเวลาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มลังเลไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแค่คุณลังเลอย่างเดียวนะมันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณลังเลไงมันมีสถานการณ์บางอย่างสถานการณ์จากตัวคุณหรืออาจจะเป็นสถานการณ์จากตัวเขาที่เกิดขึ้นทำให้คุณเกิดความลังเลว่า เอ๊ะจะไปได้รอดไหมว่าจะคบกันดีไหมนะหรือจะแบบ มันจะยังไงแน่วะไอ้คนเนี้ยมันจะเป็นมันยังไงมันจะยังไงกับเราวะหรือเราแบบเรายังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าตัวเราอะยังมีปัญหาอะไรบางอย่างรอใครอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่ไม่คิดว่า พอลองคบกับคนคนนี้ไปอะมันจะ ตลอดรอดฝั่งไหมมันจะอะไรไหมโอ้ทุกอย่างมันอยู่ในหัวคุณตอนนี้อืม ก็เลยกลายเป็นว่า เกิดความไม่แน่ใจนะครับในเดือนนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยซึ่งไพ่มันก็บอกอย่างนั้นเลยแหละว่าคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เกิดความลังเลและ บางอารมณ์คุณเกิดความหมองหม่นด้วยซ้ำหมองหม่นว่า ทำไมวะ พอจะแบบเริ่มรักใครชอบใครมันต้องมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะ มันเป็นอย่างนี้ ส่วนคนโสดแบบโสดสุดๆโสดแบบโสดแสดวแห้วเลยไม่มีใครเลยอะตอนเนี้ยผมคิดว่าคุณ ชอบอยู่แล้วล่ะคุณคุณอยากที่จะมีใครสักคนนะครับหรือเริ่มเริ่มชอบใครอยู่แล้วนะ แต่ มันยังไม่ถึงขนาดว่าจะได้เป็นแบบมาเป็นแฟนจริงจังนะแต่ดีนะครับแต่แต่ผมคิดว่ากรณีโสดแบบสุดๆเนี่ย โสดแบบไม่มีใครเลยนะผมคิดว่าไพ่มันดีกว่าคนอื่นคือว่ามันเหมือนแบบชีวิตอิสระแล้วก็ชีวิตจะเริ่มไปทางไหนก็ได้จะไปทางนู้นก็ได้จะไปทางนี้ก็ได้จะจะอยู่เป็นโสดก็ได้หรือจะลองมีใครสักคนก็ได้เดือนนี้ลองดูนะผมว่าไพ่ของคุณดีกว่าคนอื่นนะครับมีโอกาสที่เอื้ออำนวยว่าจะได้เจอคนแบบทำให้เราไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวบ้างไปเปิดหูเปิดตาบ้างก็ได้ได้เจอคนแปลกๆใหม่ๆนะครับมันก็แค่จุดเริ่มต้นแห่งการ เริ่มคิดว่าจะมีแฟนดีไหมจะอะไรดีไหมนะครับอืมสำหรับคนโสดแบบสุดๆนะครับแบบไม่มีใครเลยนะ ส่วนปัญหามือที่สาม คนอื่นเขาแย่กันมาเกือบหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นปัญหามือที่สามเดือนนี้ก็ไม่รอดเช่นกัน ไม่รอดหมายถึงว่าต้อง ทุกข์ระทมเช่นกันนะครับ คุณต้องเผชิญภาวะแห่งความทุกข์ระทมในปัญหามือที่สาม ไม่ว่าจะเป็นคุณที่เข้าไปในชีวิตเขา หรือเขาเข้ามาในชีวิตคุณ หรือคนอื่นเข้ามาในชีวิตความรักของคุณ หรือคุณเข้าไปในชีวิตความรักคนอื่น จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ เดือนนี้มันมีความทุกข์ หมองหม่นอยู่ในหัวใจนะครับ บางทีแต่มันมีไพ่ดีอยู่ไพ่หนึ่ง ไพ่ดีผมอาจจะจินตนาการด้วยตัวเองนะได้ว่ามันมีความสุขอยู่ แต่มันเป็นความสุขที่ฉาบไปข้างหน้านะครับ เพราะยังไงคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวอย่างเงี้ยมันสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว สุขแค่ชั่วครู่ แต่เราก็ต้องกลับมานอนทุกข์อยู่ดี นอนคิดถึงเรื่องนี้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่จบยังไง มันยืดเยื้อ มันไม่ดีนะครับ เดือนนี้มันก็ยังไม่ดีเหมือนเดิม เรื่องมือที่สามไม่เคย ไม่เคยจะทำให้ใครมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ ก้าวเข้ามาในวังวนนี้ ใครที่ยังไม่เคยเหยียบมาในวังวนนี้ อย่า เด็ดขาด ฟังแล้ว จำไว้ว่าอย่า อย่าเหยียบเข้าไปในจุดนี้เด็ดขาดนะครับ นี่คือการเตือน บางคน อันนี้พูดถึงอีกกรณีนะ อันนี้เรื่องมือที่สามปล่อยไปแล้ว อีกกรณีหนึ่งคือตอนนี้ ขอเออเออลืมพูดถึงไพ่ของคนโสดไป คนโสด คือคือโสดก็ครอบคลุมได้ทั้งสองกรณีคือโสดแบบโสดแบบสดกับโสดแบบมีคนคุยอยู่ เนื่องจากตอนนี้คนที่โสดแล้วมีคนคุยอยู่เนี่ย เกิดความลังเลไง ผมคิดว่ามันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งนะครับ ที่อ่านได้ทั้งสองประเภท คือว่ามันมีเหมือนจะมี ใครสักคนหนึ่งที่เราสนใจอีกคนหนึ่งอะเออ มีคนน่าสนใจบางคนโผล่ขึ้นมาปรากฏตัวขึ้นมานะครับ นะครับ มันมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เริ่มต้น ความรัก ครั้งใหม่ ในสภาวะการที่คุณยังลังเลอยู่ หรือสภาวะการที่คุณยังไม่มีใครอยู่ มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ความรักที่เริ่มต้นไม่ใช่หมายถึงว่าจะเป็นความรักที่แท้จริง แต่เป็นความรักที่เราเริ่มต้นที่จะมีความรักกับคนคนนี้ เริ่มที่จะศึกษาคนคนนี้ไง เออว่าเขาเป็นยังไง อยากจะลองดูซิว่าเขาเป็นยังไง มันเหมาะสมกับเราไหมจะคบกันได้ไหมจะคุยกันได้ไหมอย่างน้อยก็ คุยกันก่อนได้นะครับ โอเคครับ หมด ราศีกุม ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังติดยังติดยังติดตามอยู่นะครับ โอ้โห ดีใจจังเลย แม้ว่ายอดวิวจะไม่ได้เยอะมาก แต่ผมก็ผมคิดว่าผมมาไกลแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าโพสต์คลิปไป เมื่อตอนปลายปี ห้าเก้า จะมีคนดูสัก สี่ร้อยห้าร้อยก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ หวังอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้หวังจะเป็นหมอดู ชื่อเสียงโด่งดังไม่ได้หวังจะเป็นอะไรอย่างนี้หรอก ผมทำไปเพราะว่าผม สนุกสนุกแล้วก็มีความรู้ตรงนี้อยู่ไง ก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้จนวันที่เราแก่ตายแล้วเราใช้ YouTube ไม่เป็น หรือว่าในอนาคตมันจะไม่มี YouTube แล้วไม่ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ไม่ได้มีหลักฐานของการ ใช้การดูดวงของเราเนี่ยออกมาให้สื่อได้รับรู้ว่าเราดูได้ดูเออเราพอดูได้ไม่ไม่ได้ดูเป็นไม่ได้ดูเก่งแต่เราพอดูได้นะครับอยากจะมีอะไรเก็บไว้เป็นหลักฐานเป็นอนุสรณ์บ้างเนาะไม่ได้อยากจะเป็นหมอดูดังอะไรเนาะนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นก็ ขออภัยนะครับถ้ามันจะแม่นหรือไม่แม่นก็ถึงบอกให้ใช้วิจารณญาณนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะชาวราศีกุม